พร้อมเนาะโอเคเอาเลยเข้าเข้าเลยนะ
โอเคไปนะ
ครับ
พี่แกงคะพูดถึง
เอาพี่แกง
ดราม่าหน่อยค่ะที่เราโดนแบบ
เอาจริงๆเลยอะ
<laughs>
ขอเข้าเรื่องเลยอะ
เป็นเป็น
เดี๋ยวมันดึกแล้ว
เป็น
อ่าคือ
ไม่ต้องไม่หวานไม่หวานแล้ว
คือ คือเอ่อดราม่าอันเนี้ยเอาพูดตรงนะ
อืม
คือผมอะไม่ไม่ได้เห็นมันแบบคือเอาพูดตรงมันนานแล้ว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 เราก็เราเราเคยตอนนั้นอะตอนที่เราเข้าวงการใหม่ๆมันมีอยู่แล้วแหละ
มันนานแล้วใช่ อืม
แล้วมันก็มาจากหลาย ๆ คนด้วยเอาจริงๆเราเราแล้วเรารู้สึกว่าตอนนั้นเราไม่ได้ติดโซเชียลอยู่แล้วคือเราไม่ได้ค่อยได้เช็คเพราะเราก็ทำงานอะไรเงี้ยครับคือแต่ก็ได้ยินมาว่ามันก็มีแหละ แต่ว่าไม่เคยได้เข้าไปอ่านมันแบบ
จริงจัง
จริง ๆ จังๆ แล้วก็ไม่คิดว่าพอเราเห็นแล้วก็ โหมันรุนแรงเหมือนกันนะ คือเราไม่คิดว่ามันจะเป็นถ้อยคำที่แบบรุนแรงขนาดนั้น แล้วเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ตอนนั้นเราทำอะไรผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ แต่ว่า
มันหน่อยขนาด
คือคือตอนที่เข้าวงการนะครับ เรา เราเราไม่ได้เห็น คือคือเราจะแค่ได้ยินข่าวมาว่าอ่ะมีคนแบบ มีคนแบบอ่ะว่าเราบ้างด่าเราบ้างอะไรเงี้ย คือเราก็เราตอนนั้นเราก็โฟกัสกับงานเราไม่ได้อะไร คือเราก็คงคิดว่าอ่ะเขาก็คงแค่แบบคอมเมนต์ในสิ่งที่เขาไม่ชอบอะไรเงี้ย แต่ว่าพอมาปีเนี้ยแล้วเรามาเห็นเก่าๆอ่ะ เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่คิดว่ามันจะใช้คำรุนแรงขนาดนั้นแค่นั้นเอง แต่ถามว่าเรา วันเนี้ยเราเห็นนะเห็นนะวันเนี้ยเราไม่ได้โกรธอะไรเขาแล้วแหละเพราะเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่นานแล้ว แต่ว่าสิ่งที่มันที่มันรู้สึกแย่แค่รู้สึกว่า มันผ่านมานานแล้วทำไมมันยังถึงยังมีเรื่องแบบนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่ามันมันทุกคนตั้งใจทำงาน ทุกคนศิลปินทุกคนแบบว่า เขาเหนื่อยเหมือนกันทุกคนแหละและแค่นั้นเองบางทีมันก็เป็นความรู้สึกน้อยใจว่า เอ๊ะ เราก็ทำงานแบบ เราก็เหนื่อยนะ เราไม่ใช่แบบว่าโห ง่ายๆทำงานไม่คิดอะไรเลย แล้วก็ปล่อยหรือว่าคือทุกคนมันเหนื่อยหมดอะเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่า น่าจะเป็นอีกหนึ่งอีเวนต์ใหญ่ที่น่าจะให้ทุกคนได้คิดว่า ให้การให้เกียรติคนทำงานในทุกๆวงการด้วยนะ ไม่ใช่แค่วงการเนี้ยมันมันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าแต่ละคนน่ะหนึ่งถึงสิบแต่ละคนที่เขาเริ่มนับมามันไม่เหมือนกันจริงๆ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปเปรียบเทียบหรือว่าอย่าไป บั่นทอนความความเหนื่อยเลย ถ้าเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยแล้วอะ เราอย่าเอาตัวเองไป ไปเปรียบเทียบกับคนอื่น แล้วมานั่งแบบน้อยใจแล้วก็มาใส่กันอยู่ในโซเชียลอ่ะผมว่ามัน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 มีอะไรสร้างสรรค์กว่านี้ที่ที่เราทำได้อีกเยอะนะครับผมว่าเพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้โกรธไหมผมไม่ไม่ได้โกรธอะไรเขาแล้วแล้วก็ผมว่าเขาก็น่าจะได้รับบทเรียนอะไรของเขาแล้วแหละในในในปีนี้แล้วผมรู้สึกว่า หลังจากเนี้ย มันก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ มันมีแต่ความใสสะอาดมากขึ้นในแง่ในแง่ของการที่เราจะคอมเมนต์อะไรบางอย่าง กับคนที่เราไม่ได้รู้จักด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับผมก็ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันแต่ถามว่าวันนี้ผมโกรธไหมผมไม่โกรธครับผม
คือเหมือนแฟนคลับเราอะมันคือ
ใช่ครับ
support เรามากขึ้นคือไปขุดเอาเอาเอาขุดเอาขึ้นมาเพราะมันมันมีประเด็นจากน้องคู่นึงอะเนาะ
ครับ ครับ อืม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  get ครับ get ครับ ก็คือก็ต้องขอบคุณในแง่ว่า เอ่อ ทุกคน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทุกคนให้กำลังใจ แล้วก็แล้วก็ให้เป็นกำลังใจให้เราจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ควรโดนถูกกระทำแบบนี้นะครับผมก็นั่นแหละครับ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจจริงๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่นานมาแล้ว ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็แต่ก็อย่างที่บอกครับผมว่า อีกอีกในแง่มุมนึงก็คือว่าถ้ามันมันนานแล้วแล้วก็ถ้ามันเป็นเรื่องที่แบบอ่ะเราสามารถที่จะมองข้ามต่อไป
ไป
move on ต่อไปได้ คือไม่ได้มองข้ามแต่ว่า move on ต่อไปได้เนี่ยเราก็ move on กันต่อไป ถ้ามันมีอะไรแบบนี้ขึ้นมาอีกก็ค่อยว่ากันใหม่ดีกว่า แต่อย่าไปแบบ อย่าไป ทำให้มันยิ่ง เอ่อปะทุหรืออะไรมากขึ้นกว่านี้ผมว่าทุกคนได้รับบทเรียนในในในเคสนี้แล้วครับผม
เหมือนการเหยียดกันเองในกลุ่มศิลปินอะไรอย่างเงี้ยเราเรามองยังไงบ้าง
อืม คือไอ้เรื่องการเหยียดอ่ะมันมันมันการเหยียดกันในในในวงการการทำงานนะครับ
นะคะ
ครับผม
คือดึงก็ส่ง
ขอบคุณครับ คือเรื่องการเหยียดกันในวงการทำงานเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่มันไม่ควรมีเลยอ่ะไม่ใช่แค่วงการศิลปินอ่ะมันไม่ควรมีในทุกวงการนะครับผมว่าการอยู่บนโลกนี้แบบแบบแบบ ไม่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนอ่ะผมว่ามันควรเป็นมันควรเป็นพื้นฐานนะเนาะคือเราเราไม่ชอบเราก็เก็บไว้ในใจก็ได้เราจะบ่นอยู่ในบ้านก็ได้ แต่มันไม่จำเป็นต้องพิมพ์ ไม่จำเป็นต้องเป่าประกาศ ไม่จำเป็นต้องตะโกนออกไปอ่ะผมว่ามันคือการให้เกียรติคนที่ร่วมโลกอะครับผมแล้วก็ให้เกียรติทุกคน เพราะถ้าวันหนึ่งมีคนไม่ให้เกียรติเราเราก็คงรู้สึกไม่ดีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมว่าอันเนี้ยมันก็อะไรเขาเจอพวกเนี้ยมันควรจะหายหายไปได้แล้ว กับการที่เรามานั่งเหยียดเปรียบเทียบว่าคนนู้นเก่งคนนี้ดีกว่า หรือคนนั้นไม่ได้เรื่องหรือคือมันต้องหายไปได้แล้วครับผมเป็นการให้กำลังใจดีกว่าครับผม
พี่แกงคิดยังไงกับคำว่าโซเชียลฆ่าคนได้
พลังโซเชียลปัจจุบันมันรุนแรง
มันก็คือจริงๆปัจจุบันนะครับมันมัน เราเล่นโซเชียลกันเป็นหลักอยู่แล้ว แล้วแล้วแล้วผมว่า มันเป็นเรื่องปกติของโลกที่มันต้องหมุนไปแบบนี้อยู่แล้วล่ะครับผมรู้สึกอย่างนั้นนะผมไม่ได้รู้สึกว่าคือผมรู้สึกว่า ทุกทุกอย่างมันเป็นไปตามกาลกาลเวลาของมัน แต่สุดท้ายแล้วอะถ้าเราตั้งใจที่จะแบบ คือถ้าเรารู้ว่าการให้เกียรติกันมันเป็นมันเป็นเป็นเป็นขั้นพื้นฐานอะผมว่ายังไง มันก็ มันก็จะไม่ได้รุนแรงไปถึงขั้นนั้นได้หรอกคือคือวันนี้ผมว่ามันมันมันแรงมากแหละ แต่ผมก็อยากจะบอกว่า เออ ในแง่ของการที่เรารู้สึกว่าเราโจมตีคนที่เขาทำผิดในในโซเชียลอ่ะ เราก็อาจจะต้องเอ่อมีขอบเขตเช่นเดียวกัน คือใจเขาใจเราเหมือนกัน คือคืออาจจะไม่ได้แบบว่าโหลุมกันจนแบบเอาเป็นเอาตายอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันก็ต้อง ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใจเขาใจเราด้วยนะครับผมแค่นั้นเอง แล้วผมว่ามันน่าจะแบบ สดใสกว่านี้มันน่าจะสดใสกว่านี้ครับผม
ตอนนี้โลกสีโลกความรักก็คือสดใสเป็นสีชมพูมาก
ครับ ครับผมฮะ
คอนเทนต์เยอะมากเลยอ่ะตามดูไม่ทันแล้วว่า
ครับ ครับผมครับ ผมไม่มีอะไรแก้ตัวในประเด็นนี้ครับผม ครับผมฮะ
ยังไงเออ
เออเหมือนยิ่งแบบยิ่งยิ่งยิ่ง
ฮะ
เออ
นานยิ่งยิ่ง
ก็มันก็ก็ตามอายุงานเนาะอันนี้แบบเราก็รู้สึกว่ามันก็แล้วก็คบกันนานขึ้นเราก็สบายสบายมากขึ้นเราก็ไม่ได้แบบว่าโอ้ยจะต้องแบบมีแบบเฮ้ย แบบว่าปิดเงียบหรืออะไรขนาดนั้นแล้วเรารู้สึกว่ามันก็เป็น moment แบบ real ๆจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นอีกมุมหนึ่งของคู่เราเพราะจริงๆคู่เราก็ไม่ได้แบบคือก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรมากมายแล้วรู้สึกว่าเออพอมันแบบพอมันเริ่มเจอความพอดีอะไรบางอย่างเรารู้สึกว่าเออเราก็อยากให้ทุกคนได้เห็นอีกมุมหนึ่งของเราอะไรเงี้ยครับ
เอาจริงแต่เออแต่ละคอนเทนต์เนี่ยใครเป็นคนแบบว่าวางคิดแผนแบบคิดคอนเซปต์คิดแต่ละรอบ
รักมากอยู่นะ
ส่วนใหญ่เป็นคุณดาวครับคุณดาวเขาจะเป็นคนคิด
อ่า
มุงมิงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่คือคือพี่ดาวเขาจะแบบเขาเขาจะชอบเขาจะชอบเล่น TikTok อยู่แล้วตอนนี้เขากำลังเป็นดาว TikTok เขาชอบเล่น TikTok อะไรเงี้ยเขาก็จะมีแบบคอนทงคอนเทนต์ต่างๆหรือบางทีมันก็เป็นแบบคอนเทนต์ไลฟ์สไตล์ของเราไปแบบไปนู่นไปนี่ก็ถ่ายเก็บไว้แล้วก็ค่อยมาตัดลงอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแต่จะไม่ได้แบบถึงขั้นแบบวางแผนว่าต้องลงทุกวันนี้หรืออะไรขนาดนั้นใช่ครับ
จริงเราเคอะเขินไหมคะเวลาเขาชวนมาถ่ายคอนเทนต์น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ไม่เขินนะแต่ว่าเราจะไม่ค่อยว่างมากกว่าอะไรเงี้ยครับแต่ว่าคือเราก็จะให้ว่าอ่ะคุณอยากถ่ายอะไรคุณก็ไปคิดมาแล้วเราก็แบบเราตามใจเราแบบก็เออเราถ้าคอนเทนต์นั้นอยากให้มีเราอยู่ด้วยเราก็จะ
เออ
เราก็จะไปเล่นด้วยอะไรเงี้ย
ฝ่าย
วัน
ครับผม
สนับสนุน
วันนี้เราใช้คำว่าแกงส้มข้างรักได้หรือยัง
เออเขาข้างเราไหม
ผมก็เห็นมันมานานแล้วนะครับว่า
แต่
ข้างรักเนี่ยของผม
เราข้างไหมคะพี่แกงข้างไหม
ก็ก็ข้างรักเออใช้คำว่าถ้ามีเขาแล้วมันเป็นกำลังใจที่ดีมันก็เป็นเรื่องด
อ่า
เอี
ครับผม
อ กำลังใจสำหรับเรา
ใช่ใช่ครับก็ก็ต้องบอกว่าเขาเป็นกำลังใจที่ดีจริงๆเพราะว่าเขาเขาค่อนข้างเข้าใจในงานของเราเขาค่อนข้างเข้าใจใน ในทุกๆ stage ชีวิตของเราจริงๆอะไรเงี้ยครับผม
อ่ะแล้วดูมันมันขนาดนี้ใกล้ยังคะ
เฮ้ย
ใกล้ยังคะ
คำถามอ่ะคำถาม basic เลยคำถาม basic เลย
ต้องบอกว่ายังไม่ได้โอ้โหคิดว่า
เออ
กี่ปีกี่ปีคือถ้าพร้อมเมื่อไหร่เราก็ก็เมื่อนั้น
จริงๆเราได้วางแผนอะไรเกี่ยวกับอนาคตไหมคะพี่แกง
เราไม่ได้วางขนาดว่า เฮ้ย เท่านี้นะเป๊ะเป๊ะไม่ครับแต่ถามว่าด้วยอายุขนาดนี้ครับมันก็ต้องมีคุยกันบ้างแล้วว่าแบบเอ้ยเราจริงจังกันไปถึง stage ไหนเพราะว่าเอาพูดตรงมันไม่อยากเสียเวลาแหละเพราะว่าเราเรารู้สึกว่าถ้าเราโตมาสามสิบแล้วแล้วถ้าเราต้องไปหาคนอื่นหมายถึงว่าถ้าเราไม่ได้คิดตรงกันในเรื่องของแบบอ่ะเรื่องความรักเนี่ยมันจะได้แบบรีบแยกแล้วก็ไปหาไปหาคนที่เขาคิดตรงกับเราอะไรเงี้ยครับมากกว่า
อย่างพี่ดาว นี่ก็คือตรงแล้ว
ทัศนคติคือโป๊ะเลย
อันนี้ก็คือตรงกันตรงกันครับ
ก็คืออยากแต่งงานกับคนนี้แล้ว
โอ้โหพี่พี่
คำถามจริง
ก็ใช่แหละใช่ประมาณว่าแบบ ก็คือแบบว่าที่แบบเออณณตอนนี้ของคนนี้
เอางี้เอางี้เอางี้ ถ้าสมมุติว่ามีข่าวดีเดี๋ยวรู้แน่นอนเอางี้ดี
อ่
อ่ะพี่แกอย่างพี่
กว่า
า
ดาวเขาก็เริ่มแบบมีอายุแล้วมีการคิดเรื่องแบบมีแผนฝากโคงฝากไข่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
<laughs> ยังเดี๋ยวก่อนเรื่องขอแต่งงานเนี่ยยังยังใจเย็นๆ
เอาเรื่องนี้เอาเรื่องนี้
ใจเย็นๆใจเย็นๆยังครับยังครับยังไม่ได้มีคุยขนาดนั้น
บางทีไปแบบว่างานแต่งเพื่อนๆในวงการไงบางทีแบบเออแอบมีแบบว่าเฮ้ยมันน่ารักดีนะ moment นี้อะไรอย่างเงี้ย
นี่ผมรู้สึกเหมือนผมโดนกดดันอยู่นะตอนเนี้ย <laughs> ผมโดนกดดันอยู่ไม่มีไม่มีครับคือตอนนี้ยังยังไม่ได้ถึงขั้นแบบโอ้แบบว่าเตรียมแผนว่าโอ้จะขอยังไงหรืออะไรคือยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นครับใช่ครับแต่ถามว่าคุยกันเรื่องอนาคตกันไว้ไว้บ้างไหมก็คุยครับผม
อ่า
อ่ายินดีค่ะ
ครับ
โอเค
ครับฮะ
ยินดีค่ะ
ขอบคุณฮะขอบคุณครับคำถามนี้เครียดกว่าคำถามแรกอีกนะ
insert insert ถ่ายรูปเลยค่ะ
ที่เจ็ด พี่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 แกงหน้าผัก
ได้ครับไฟแบบว่า
อันนี้อ่ะ อ่ะ
โอ้ขอบคุณฮะ
โอเคโอเครับตบไลน์
ขอบคุณครับ
โอเคอ่ะ
โอ้โทษครับ
เฮ้ยเก่งจังแล้วพี่มีคนถึงอีกแล้วเหรอ
ว้ายเบื่อเลิกกันแล้ว
ทำไมอ่ะ
โดนถึงอีกแล้วอ่ะ
มีกิ๊กกับพี่ยักษ์เหรอ
โต๊ะโต๊ะ
แกงแกง
หน้าจ้าครับหน้าจ้า
ขอบคุณมากฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ